สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วมีหลาย อี พี แล้วนะฮะ เกี่ยวกับการรีวิวสินค้า แต่ว่าครั้งนี้ ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะ เพื่อนๆใจดีส่งสินค้าแต่ละ ชนิดที่มีขายอยู่ใน ใน <coughs> market นะฮะ ใน ใน market ในร้านอาหาร แล้วก็ในตลาดของในต่างประเทศในอเมริกานะครับ โดยเฉพาะฟลอริดา ก็มีสินค้าหลายตัว เขาก็นำเสนอ แต่นี้คือว่าเห็นผมทำ YouTube ก็เลยอยากลองให้ผมรีวิว เผื่อว่าใครสนใจก็ ติดตามได้นะฮะ ติดตามได้ ทีนี้ <coughs> ทีนี้เราจะมาดู อี พี ที่หนึ่งก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากเนื้อปลา ทาโร่นะ สัญลักษณ์ก็เห็นอยู่นะ ทาโร่ เขาก็เขียนว่า ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาสูตรคลุกคลิกนะฮะ เป็นรสรสเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าอร่อยได้ประโยชน์ไม่ต้องเติมเนื้อสัตว์นะฮะ เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นเนื้อปลาอยู่แล้ว มีโปรตีนเก้ากรัมนะครับ แล้วก็โปรตีนฟรีนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้สักนิดนึงนะฮะ พลังงานก็หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่นะครับ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งต่อหนึ่งซองนะฮะ น้ำตาลก็สิบสี่กรัมนะฮะ ยี่สิบสองนะ ออกจะแนวกึ่งมากกึ่งน้อยเป็นธรรมดานะฮะ แล้วก็ไขมันน่าสนใจนะ ไขมัน zero นะฮะ ส่วนเจ้า <coughs> โซเดียมนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ โดยเฉพาะพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยมากจะ โซเดียมเยอะอยู่แล้วนะ อันนี้โซเดียมคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ <coughs> มิลลิกรัมนะฮะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของต่อหนึ่งซองครับ เขาก็เขียนตรงนี้ว่าเส้นปลากึ่งสำเร็จรูปรสเย็นตาโฟหม้อไฟตาทาโร่นะฮะ น่าสนใจเลยนะฮะ เขียนว่าเพื่อคุณค่าทางโภชนาการ เติมผักนะฮะ แล้วก็มีการเตือนไว้ด้วยว่าดูวันเดือนปีที่ผลิตด้วยนะครับ เขาบอกว่าน่าสนใจนะมีต้องมีการเติมผักนะถึงจะโอเคนะ แต่ว่าผมรีวิวนี่ผมจะไม่เติมผักนะล้วนๆเนี่ยนะ เรามาดูด้านหลังกันนะ ส่วนประกอบที่สำคัญก็แน่นอนนะ อ่านดูตรงนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องปรุงของ <coughs> หม้อไฟรสชาติเข้มข้นนะของเย็นตาโฟนะฮะ เราจะไม่พูดถึงรายละเอียดนะครับ แน่นอนนะผลิตจากประเทศไทยนะ ภาษาไทยนะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กรัมนะ แปดสิบ กรัมนะ น้ำหนัก แปดสิบ กรัม วิธีการก็ต้ม ทำได้สองแบบนะ คือต้มในน้ำเดือด กับแบบใช้ไมโครเวฟนะ ต้มในน้ำเดือดก็บอกว่าต้มน้ำที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นก็ <coughs> ใส่ลงใส่เส้นหมี่ลงไปฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับหลังจากนั้นก็เทก๋วยเตี๋ยวลงชามนะแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ enjoy ได้เลยนะครับส่วนไมโครเวฟก็เหมือนกันนะฮะ เทเส้นก๋วยเตี๋ยวกับน้ำลงไปนะครับแล้วก็ไป heat ในไมโครเวฟนะฮะ เขาบอกว่าใช้น้ำประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วก็ heat ที่ อย่างน้อยแปดร้อยวัตต์นะฮะสามนาทีถ้าไมโครเวฟคูณพันวัตต์ก็อาจจะลดลงนะฮะอย่างของผมนี่พันกว่าวัตต์ก็อาจจะแค่ลองทดลองอยู่ที่ประมาณ สองนาทีเท่านั้นนะฮะส่วน <coughs> และสุดท้ายก็คือคนให้เข้ากันนะแล้วก็ enjoy นะครับ ก็เมื่อกี้นี้ก็เป็น nutrition นะครับเมื่อกี้นี้ก็หลักๆก็ตรงนั้น แน่นอนนะไขมัน zero ก็โอเคนะครับแต่ว่าโซเดียมมากไปนิดนึงนะครับมีอย.เรียบร้อยนะฮะ ในการรีวิวครั้งนี้หลังจากดูถ้าดูภาพที่ ที่ของได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะมี กำลังหมดอายุแล้วก็กำลังยังไม่หมดอายุนะเพราะฉะนั้นผมขอเลือกอาจจะสับกันไปนะฮะโดยโดยเป็นการว่าอะไรที่ใกล้หมดอายุก่อนก็จะประมาณใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลอง enjoy ดูครับว่าผมจะทดสอบดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับติดตามกันครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงเวลา test แล้วนะครับ Ep หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการไมโครเวฟนะเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือว่าให้ <coughs> เอาเส้นหมี่นะเส้นหมี่ ปลานี่ลงไปในชามนะครับแล้วก็เติมผงนะฮะหลังจากนั้นก็เติมน้ำแค่ประมาณทุ่มๆหรือว่าสองร้อยมิลลิลิตรนะครับหลังจากนั้นก็ไป heat อยู่ที่ถ้าเป็นไมโครเวฟแปดร้อยวัตต์ก็ประมาณสามนาทีเท่านั้นหลังจากนั้นก็มาคนให้เข้ากันแล้วก็ enjoy ก็เดี๋ยวมาลองดูนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องลอง เปิดดูที่ว่าเป็นยังไงนะครับ อืมเป็นเนื้อปลาแบบนี้เลยนะฮะ มีอะไรอีกไหมในนี้นะ ไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นเนื้อปลาทาโร่ที่เราเคยทานกันเลยนะเห็นไหมฮะเป็นเส้นๆนี้เลย ว้าวนะฮะ ก็สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะนี่เป็นแพ็กเกจนะครับเป็น fish noodle นะฮะ ก็เป็น flavor นะฮะเข้าใจว่า เริ่มต้นก็ใส่ทุกอย่างก่อนนะฮะ กลิ่นเนื้อปลาทาโร่หอมมากๆเลยนะ อันนี้เข้าใจว่าเป็น อ่า เป็น รสชาติของเจ้า เย็นตาโฟนะ เย็นตาโฟ แล้วเราก็ต้องใส่ ว้าว น้ำเย็นตาโฟลงไปก่อนนะ ปกติถ้าเป็นเย็นตาโฟของสไตล์ <coughs> ทาง เมืองจีนก็จะมีงาด้วยนะ กลิ่นเดียวกันเลยนะ แล้วก็ใส่ผงนะ เป็น seasoning ด้วย แล้วก็เป็น ก็จะมีหอมนะ กระเทียม cilantro แห้งนะ ทุกอย่าง dry นะครับ อ่า แล้วเราก็เติมน้ำ เขาบอกว่าเติมน้ำแค่ ท่วมๆนะ แล้วก็ไป heat แค่นี้นะ สองร้อย มิลลิลิตรนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็ได้เวลา test แล้ว <laughs> นี่เป็น อี พี แรกนะครับ อี พี แรกยินดีต้อนรับสู่ ช่อง Nat Kitsuwan หรือเชฟ Nat นะครับ ก็จะมีการรีวิวไปเรื่อยๆจากนี้ไปนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมได้มีโอกาส ได้ของสิ่งหนึ่งมาพี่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 น้องๆเพื่อนๆส่งมาให้นะ เป็นการรีวิวเพราะเห็นเขาเห็นว่าทำ YouTube เป็นเชฟนะ ก็อยากจะให้ลอง <coughs> รีวิวสินค้าที่เขาส่งมาขายกันในต่างประเทศดูนะงั้นเขาเพิ่งก็ส่งมาอย่างละอันสองอันสามอันแล้วแต่นะ ที่เขามีขายกันใน store นะ ใน Chinese store แล้วก็ไทย store นะ ก็ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะ เป็นปลาทาโร่มันน่าสนใจมากๆเลยนะ เมื่อกี้นี้ก็เห็นแล้วนะว่าวิธีการทำ ตอนนี้ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ผมขออนุญาต <coughs> ชิมน้ำที่ยังไม่คนก่อนนะฮะ รสชาติจัดจ้านนะฮะ แต่ว่าขอบอกว่าออกแนวหวานๆนะ นี่ผมจะคนเอาให้น้ำซอสเท่ากันนะฮะ เนื้อปลานุ่มนะฮะ เนื้อปลานุ่มนิ่มนะตอนนี้ สีก็เป็นสีส้มเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตามสไตล์เย็นตาโฟนะฮะ ขอชิมน้ำอีกทีนึงนะฮะ เมื่อกี้นี้ จัดจ้าน ออกแนวหวาน แล้วก็ เปรี้ยวด้วยในตัวนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าเผ็ดนะครับ ถ้าเป็นสเกลหนึ่งถึงห้านี่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองได้นะฮะ สองได้ ดังนั้นก็ต้อง <coughs> ใครที่ไม่ทานเผ็ดเลยก็ต้องระวังนะฮะ ชิมเนื้อปลาครับ เนื้อปลาก็ คือปลาทาโร่ที่เราทานกันตั้งแต่เด็กๆเป็นต้นมานะเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลย เนื้อตอนนี้ก็พอโดนน้ำเข้าไปก็นุ่มนิ่มนะ สไตล์ของ รสแซ่บที่เขาบอกว่ารส รสอ่า อะไรนะฮะจัดจ้านนะของ เย็นตาโฟนะใช่เลยนะครับรสจัดจ้านทีเดียวเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ ไม่ต้องการทานแป้งมากนะก็ถือว่าโอเคนะเพราะเนื่องจากว่าเป็น fish noodle แคลอรี่ค่อนข้างน้อยนะบอกเลยว่าแคลอรี่ก็มันคงไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ระดับหนึ่งแต่ว่า เพราะเนื่องจากว่าเนื้อเนื้อเนื้อปลาเส้นนี้ก็มีส่วนของแป้งแน่นอนนะแต่ก็บอกว่าจำนวนปริมาณไม่มากนะในชามหนึ่งเพราะนั้นคือก็ใช้ได้เลยนะครับ อืม อร่อยเลยครับ ขอบอกว่า ถ้าเราเดรนน้ำออกนะหรือแต่ เนื้อปลานะฮะเอาไปคลุกให้แห้งหรือว่าเข้า เพราะเนื่องจากว่าเขามีน้ำซอสของ เจ้าตัวเย็นตาโฟนะฮะเราไม่ได้พูดถึงว่าดัดแปลงไปทำวิธีอื่นเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็คลุกแบบว่าใส่น้ำเพียงนิดเดียวนะแล้วก็คลุกให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปทอดหรือว่าใน air fry นะฮะไม่ใช่แอร์ไม่ใช่น้ำไม่ทอดในน้ำมันนะครับ ในเครื่อง air fry หรือว่าไปในยิงไมโครเวฟให้นิ่มนะขอบอกเลยว่าเป็นกับแกล้มอย่างนี้นะครับ ใช้ได้เลยรสชาติจัดจ้านครับ อืม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสตาร์ท รีวิวสินค้าที่ ใช้ได้นะใช้ได้เลย รสชาติจัดจ้านครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะขอบคุณพี่ๆ ที่ เหลือเผื่อแผ่ <laughs> มาถึงน้องๆนะก็ได้รีวิวให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นได้โดยเฉพาะคนในเมืองไทยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าหลายสินค้านี่มันจากอยู่ส่งเมืองเมืองนอกนะ ส่วนที่เพื่อนๆที่อยู่ทางเหนือคนไทยนะ ก็ไปหาได้นะเนื่องจากว่ารสชาติจัดจ้านจริงๆแล้วอากาศหนาวๆหิมะกำลังตกหนักอยู่ตอนนี้ทางเหนือๆนะ ใช้ได้เลยนะน้ำเรายังเหลือนะผมทานแต่เส้นน้ำยังเหลือนี่ก็อาจจะหาเส้นก๋วยเตี๋ยวเพิ่มนะใส่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไปก็ต่อได้อีกยาวเลยฮะ อืม อร่อยนะ ยกนิ้วให้นะครับ ใช้ได้ครับ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์ ถ้าคุณแคร์ก็ติดตามนะ ก็จะมีรีวิว สินค้าที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ จากนี้ไปเป็นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีที่ที่เห็นในภาพตรงนี้นะ ก็จะมีโจ๊กนะ อย่างที่บอกคือ มีโจ๊ก มีอูด้ง มี อ่า เส้น เส้น <coughs> ของหมี่ของสไตล์เกาหลี แล้วก็มาม่าทางเมืองไทยอะไรพวกนี้นะ มาหลายพอสมควรเลยนะ เกือบจะทั้งร้านเลยผมว่านะเขาส่งมา อืม แซ่บ จี๊ดจ๊าดมากๆครับ เยี่ยมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าคุณแชร์ก็ติดตามหรือจะมี เร็วๆนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอ enjoy กับ จริงๆแล้วเนื้อหมดแล้วเหลือแต่น้ำนะ แต่ขอว่าต้อง สวบน้ำให้หมดก่อนนะฮะ แล้วก็ <coughs> ดูแลตัวเองสำคัญที่สุดนะครับ เพื่อนฝูงคนรอบข้าง หาสิ่งดีๆแบบนี้ให้เขานะครับ ในยามที่เขาไม่มี ในยามที่เขา หาไม่ได้ มันก็คือส่วนที่เป็นประโยชน์สำหรับเราแบ่งปันและแบ่งเผื่อแผ่ไปกับเพื่อนๆนะครับ อย่างที่เขาส่งมาให้นี่ก็ยอดเยี่ยมเลย เพราะว่าในแอเรียนี้ไม่มีนะ เขาส่งมาจากทางเหนือ เพราะนั้นคือ ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆที่เข้ามา น้องๆที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอ <coughs> รีวิววันนี้นะครับ แล้วก็จะมีออกมาเรื่อยๆในหลายๆคอนเซปต์นะ โอ้ยมันแซ่บ ก็จะเป็นเรื่องของการ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีวิวนะ เป็นหลักๆเลย ก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวสินค้า แล้วก็เป็นรีวิวเรื่องอาหารการกินนะครับ ที่สำหรับ ในต่างประเทศเป็นหลักๆนะฮะ สามารถที่จะ แล้วก็จะมีในบางครั้งก็เป็นการทำอาหารหรือคุกอาหาร ก็นี่คือจะเป็นคอนเซ็ปต์ของผมเป็นหลักๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
And on and on we'll go.